ผมกลับมากับ Blue Archive อี พี ที่ สิบหก โอเคครับผมก็ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ปรบมือครับ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมต้องแต่คนคงแบบจะงง เอ๊ะทำไมพี่แบบมาแบบแบบอย่างนี้เลยเหรอ
ここで先生の
เล่นงี้เลยเหรอพี่
さまざまなお仕事を始めることができます。
ใช่ ใช่แล้วครับผม ก็คือทีเดียวจบเลย จะได้แบบ จะได้ทำทีเดียว พรุ่งนี้ Blue Archive ปิดเซิร์ฟเวอร์ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะมี stream เอ้ย วันพรุ่งนี้คือวันที่ วันนี้ผมถ่ายเนี่ยวันที่สิบเนาะสิบพรุ่งนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดเขามี ใช่ปิด ปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ สิบเอ็ด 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 สิบเอ็ดมิถุนาใช่แล้ว แล้วก็จะเปิดอะไรอะสอบประมวล โอเค เดี๋ยวพานักเรียนผมไปสอบอยู่ ในเวลาสอบ midterm แล้วนักเรียนขาไปเนื้อเรื่องกัน หลังจากนอกเรื่องกันมาเยอะ เมื่อกี้ทำเนื้อเรื่องคุโรมิเซริกะไป ก็ไปดูกันนะฮะ อย่างที่ผมว่านั่นแหละ ผมจะรีวิว ถ้าคลิปนั้นถึง สองหมื่น ไลค์ เอ้ย ไม่ใช่ สอง สิบสอง ไลค์ แล้วก็ยอดวิว สองหมื่น ผมจะรีวิวเซริกะเป็นภาษาเอเลี่ยนสิบวิ <laughs> ใครยังไม่รู้นะฮะ ภาษาเอเลี่ยนฉบับเอนโทนี่สตูดิโอแม่งสุดมากประเด็นอะ เราคากันไว้ที่อลิสึแล้วผู้ถูกชี้นำสองนะฮะ อ้าว เฮ้ย หกแม่งสู้กันละ อลิสึและของผู้ถูกชี้นำสอง จากนั้นผมออกไปผจญภัยกับอลิสึต่อ ถึงเขตผจญภัยต่อไปแล้วล่ะ นอนอลิสึมีลางสังหรณ์ว่าไอเทมใหม่อยู่ในเขตผจญภัยนี้ งั้นขอเริ่มสำรวจ อ่าอลิสึจังที่ไหน อย่าบอกนะ เอฟ ซี เยอะ อ้าว วันนี้มาทำอะไรหรอ หรือว่าทำภารกิจนักรบอีก ใช่ ภารกิจนักรบ แต่เป็นภารกิจดูก็ ฝึกฝึกหัดพิเศษนะ แล้วมันไม่ใช่อย่างเดียวกันหรอ จะว่าไปคนข้าเคยเป็นผู้ใหญ่ด้วย คุณครูก็คือคุณครูครับ มาสคอตปาร์ตี้ผู้กล้าอีกที เออ คุณครูครูจากชาเล่อะ คุณครูคนที่ชาเล่เหรอ ฉันไม่เคยเจอมาก่อน ดูเป็นคนที่มีกลิ่นอายแปลกๆอยู่นะ พอเข้าใจว่าทำไมถึงได้เป็นมาสคอตอลิสึ งั้นเหรอ เอาเถอะ วันนี้ก็สู้ๆนะ อ่าฮ่า เต็มหลอด บางทีรู้สึกกำลัง ก็ได้กำลังใจจากที่บังเอิญได้มาเจอกัน อืม นั่นอันสื่อไม่ใช่เหรอ ว่าไงอันสื่อวันนี้มาทำ quest เหรอ เฮ้ย แปลว่านักเรียนวิเลเนียมไม่รู้จักกันหมดเลยนี่หว่า เอ้ย เอ้ย ดาวเด่นโรงเรียนเลยนี่หว่าวันนี้น่ะ เนี่ย นี่มัน quest ฉุกเฉินนี่นะคะ อืมทำเสร็จแล้วปุ๊บ อะไรเนี่ย เวลานี้เหรอ ถ้านั้นทำ quest ให้เสร็จ ได้ค่ะ เออจะเงาของมาคนในโรงเรียนด้วย อะไร อ๋อคุณครูกับฤาษีเองเหรอสวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชมรมวิศวกรรมทำอะไรนักเรียน โอ้คุณครูสนใจตารางกิจกรรมพวกเราสินะ งั้นก็ดีค่ะจะไม่ได้ฟังเองค่ะชมรมวิศวกรรมตื่นนอนก็แต่เจ็ดโมงแล้วก็ โทรไปอย่างยืดยาวไปเรื่อยเปื่อยโอเคเขาพูดมากเหมือนกูเลยแหละ <laughs> จนมาถึงที่นี่ค่ะเกิดเรื่องน่าทึ่งขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยค่ะว่าไง อิบากิรุ่นพี่เขาเนี่ยเออก็ประมาณนั้นแหละอืมก็อาจจะนะสรุปก็คือพวกเราออกมาหาอุปกรณ์ชมรมวิศวกรรมที่ตอนนี้ไม่พออ่ะ เออ อืมการพยายามสร้างอาวุธสรรพาวุธใหม่ทุกวันยังไม่หยุดหย่อนสำคัญที่เป็นช่างตีเหล็ก <laughs> ยิ่งใหญ่สร้างดาบอย่างแสง สรรพาวุธอืมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็คิดว่ามันน่าจะใช้คำชมแล้วกันนะนะอ๋ออ๋อ ช่างตีเหล็กนั่นเนาะได้ฟังศัพท์โบราณตามฉบับอะไรสื่อจังแล้วคิดยังไงนะคะเนี่ย ถ้ามองในแง่กว้างๆคำนั้นก็ไม่ผิดหรอกอาวุธของฤาษีเป็นผลงานความพยายามที่ชมรมวิศวกรรมช่วยกันทำเลยนี่นะ จะว่าไป ช่วงนี้เร็วกัน ไม่สิดาบแห่งแสงเป็นยังไงบ้างใช้ได้ดีไหม ดาบแห่งแสงเป็นสมบัติเราค่าอะไรสื่อเลยค่ะเป็นศิลาผู้กล้าด้วย <laughs> ใช้อย่างทนุถนอมอยู่ตลอดเลยอืมโอ้ไม่มีอะไรแทนที่ได้เลยเหรอถึงบางทีเธอใช้ก็มันหาทำให้ประธานพี่รู้ <laughs> ประธานทะลุฮะปัญหางั้นเหรอเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นที่ไม่ได้ในบ่อยๆอยู่ละ การเสียเวลาให้บอกเกิดความพัฒนาเทคโนโลยีจริงด้วย โอ้ my god ก็ก่อนนะวิศวกรรมอ่ะนะนะทุกคน แต่ไม่ใช่ไงก็ดีใจมากฝากตัวด้วยค่ะ นั้นเป็นหุ่นยนต์โอ้ยไม่จะทำรู้ผู้คนมากมายแต่ว่าจะพาผู้คนอะไรเสียอย่างนู้นต่อไป แต่พวกเขาได้พบกับ หืม เจอตัวสักทีเด็กน้อยเอ้ย อ้าวเนรุคุณเมย์ปลาเธอตัวเล็กๆที่บอกมาแล้ว เอ้ยอย่าเด็กดีใครเรียกว่าเมย์ปลาเธอก็ได้ฮะ เนรุเนรุดูแล้ว อ้าวเนรุว่าไงอะไรเนี่ยคุณครูก็อยู่ด้วยเหรองั้นดีเลยไปกับฉันหน่อยสิสักขอคนนั่นแหละฮ่าฮ่าแต่เราจะเจอผู้ใส่ไปเสร็จไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งสาระเอาละไปกันเลย อ๋อก็ตกกระจายเงี้ยอะไรสุดถูกเมย์จับไปแล้วค่ะจบลงแค่นี้แล้วจะจบเยอะๆแล้วก็ถ้ามีคืนไปจัง พูดอะไรไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอีกอย่างเรียกฉันว่าเมย์ตัวเล็กงั้นเหรออย่ามาเรียกฉันเมย์ตัวเล็กนะ งั้นงั้นรู้สึกต้องเรียกอะไรดีคะรุ่นพี่ไงรุ่นพี่ จะเรียกรุ่นพี่สีใจบ้องเลย เออเข้าใจแล้วรุ่นพี่นี่เราตัวเล็กไม่ต้องตั้งเลยเล็กกว่าด้วยโว้ย <laughs> นี่รู้บอกไอ้จิ้มหายเหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเนี่ยรู้พอเดี๋ยวพวกเรากำลังอยู่กับเพื่อใจผมก็ พูดอะไรของครูอะฉันมีเรื่องสำคัญกว่าผู้กล้าในการผจญภัยอะ เรื่องสำคัญกว่าอ๋อก็ หึ ร้านเกมตู้มิเลเนียม ยัง เฮ้ยแพ้อีกแล้วอ่ากูรอจะวัดเด็กๆเมื่อกี้อะไรกัน โกงกันหรือเปล่าเนี่ย รู้สึกเคยบอกว่าการโกงเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมครับว่าไงยิ่งเอาพูดอย่างยิ่งว่าใจยิ่งไงมึงหงิดเลยเย้ ช่วยด้วยสำคัญคือการเล่นเกมในการเล่นตู้ <laughs> อืม ก็แง่อยู่แล้ววันนี้จะจะคือเอาคืนใจวงได้ได้เลยสิ ถึงครั้งที่แล้วจะจะแพ้ยับเยินเพราะมาน้ำก็เถอะแต่ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมฉันศึกษากับข้อมูลมาแล้วเธอต้องเจอสิ่งที่ฉันเสียใจเออสนใจว่าอาทิตย์ที่แล้วรุ่นพี่เรียนรู้ก็พูดแบบนี้นี่ว่าไงนะ ถึงแม้จะเถียงกันแบบนี้แต่ทั้งสองคนก็ดูก็ถูกเกมดูดวิญญาณไปอย่างรวดเร็ว อ่าอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยน้องฉลาดกว่ามนุษย์นะเว้ยไอเดียนะ เออ เว้ยเว้ย ขารุ่นพี่เรียนรู้สึกเขาจะรัวโดยบ่อยๆอะไรสื่อต้องเอามาคำท้าอย่างเลี่ยงๆไม่ได้พูดอะไรอ่ะใครไม่ได้ยินเขาก็บังคับลากตัวเธอว่ะ อืมแล้วมันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ซะหน่อยเว้ย <laughs> แต่แค่สงสัยว่าเกมที่เด็กน้อยคนนี้กับสมาชิกก็คือสมาชิกชมรมพัฒนาเกมคนอื่นเล่นมันเป็นแบบไหนกันทำมาทำไปก็แข่งกันได้ตาสองตาแบบนี้แหละ ที่สนใจได้ว่าอาจจะเกมนี้กับเน เนรุหลายรอบแล้วนะคะถ้านับวันนี้ก็รอบที่ห้าสิบ พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็เพลินไปหน่อยอะ นี่รู้ชอบเล่นเกมมากกว่าที่นะเนี่ย จากจากประสบการณ์อะไรซื้อแล้วรุ่นพี่เนรุชอบเล่นเกมมากเลย รุ่นพี่เนรุชอบมาที่ชมรมพัฒนาเกมบ่อยๆบางทีก็มาเล่น PlayStation ของมิโดริด้วยโอ้ยมี PlayStation ด้วยเหรอ ขอบอกเลยว่าเล่นมาห้าสิบรอบชนะห้าสิบรอบใช่แล้วค่ะอันนี้สุดจะเชและติดต่อกัน พี่เรายังต้องฝึกเล่นเกมอีกเยอะอย่างเมื่อกี้ก็ด้วยถ้าทำคอมโบได้แบบนี้แล้วก็ชอบจริงจริงๆเลยเนี่ยมันไม่ใช่ยากไม่อยู่เลยแล้ว <laughs> จะคือเอาอีกตาหนึ่งจัดมาอีกรอบดิค่ะ <laughs> อันซื้อบอกชิบหายอะไรกูเนี่ย ไม่สิไม่ใช่อีกตาเดียวเล่นไปจนกว่าฉันจะชนะแล้วกันแล้วค่อยบอกนะแล้วต้องขับดูกูดูยังไงเย่แล้วค่ะใช่ใช่วันนี้ก็กลับชมรมไม่ได้จนกว่าจะข้ามเลยสิเธอช่วยฉันชนะไม่ได้ได้ไงเปล่า อะไรวะ อุ้ย <laughs> ไอ้สงครามระหว่างนี้แล้วกันซื้อเริ่มต้นอีกครั้ง ฮ่าในนี้มัน พี่แล้วก็บอกว่าไม่ได้เกิดขบวนเนี่ยต้องเป็นปืนด้วยความครอบอีก <laughs> ดูดิ โอ้ยดูแล้วเว้ย <laughs> ถึงจะพูดไปด้วยการเล่นเกมแต่พอไปเรื่อยๆ <laughs> เงี้ยขบวนรุ่นพี่ไปต่อเนื่องเลยอะแบบนี้เกรดความคิวคนรู้สึกกับคุณลดเหลือศูนย์แน่เลยชี้เอาใหม่ตั้งแต่แรกเลยเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลย แล้วคุยกันทั้งทั้งเถียงกันบ่นอู้อี้ใส่กันแล้วหัวเราะใส่กันด้วย <laughs> น่ารัก ถ้ายิงอีกสักหน่อยคงทำมืองดงามแล้วเชียว ทำตัวไม่ถูก รู้เหี้ยอะไรวะอ่าดีละเอาอีกทางหนึ่งยังไหวใช่ไหมค่ะค่ะ ให้คุณใช้เกมสื่อกันเข้าใจก็สื่อเดียวสนองข้างๆแล้วกัน รหัสศูนย์ศูนย์เจ็ดก็ สิริคิโวทอด <laughs> น้องเป็นหุ่นยนต์นะน้องก็ต้องเอาอาคาเนะมาละ อ่า อาคาเนะ นี่แน่เป็นไงเป็นไงคอยดูความรู้สุดยอดได้เลยค่ะก็คือทางนั้น อ่ะนี่เด็กน้อยบอกว่าอย่าใช้สายตาทางจอไงถ้าประมาทไม่แต่เดียวโดนคนจะโดนคนสุดเจ๋งของฉันเราคิดอยู่ว่า <laughs> คิดอยู่ว่าหนีงานแล้วโดดเรียนไปอยู่ที่ไหน มาสิ่งอยู่ที่นี่เองเหรอครับหัวหน้า ว้าอาคาเนะมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะฉันบอกไปแล้วใช่ไหมอ่ะ ว่าช่วงบ่ายวันนี้จะมีภารกิจจากประธานให้หัวหน้าเตรียมเขาไว้ให้ดีเออลืมไปเลยละสิฮะไม่ไม่ได้ลืมซะหน่อย ก็ว่าจะจะไปอยู่พอดีขอชนะตาที่ก่อน ตาเดียวไม่มีอยู่จริง <laughs> ได้ชื่อตอนละตาเดียวไม่มีอยู่จริง อืมอะไรสื่อสารใสๆอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนขอเวลานอกมันมีกฎอะโลกแก่การเป็นเข้มหัวแบบนี้แหละแล้วก็เกมกากความใจได้ด้วยสมาธิอันเป็นเลิศอยู่เสมอลูกพี่เออ นี่รู้ช่วยกันแข่งขันเป็นโมฆะข้อเราเองและสายตาเป็นแข่งจนแพ้ค่ะเฮ้ยใหญ่ๆคนนี้ต้องคนเดินปนๆด้วยคำพูดได้ด้วย ก็ก็ได้ตามไม่ยอมให้เราสัญญากันแล้วไม่ใช่เราว่าจะเล่นเกมแค่วันละหนึ่งชั่วโมงอ่า เอาละไปทำได้แล้วค่ะหัวหน้ายังถ้ายังโดดเรียนอยู่ยังโดดงานอีกฉันไม่ยอมให้แล้วนะ อ่าเดี๋ยวก่อนอาคาเนะคอยนิด <laughs> แม่งหลักเลยนี่เราโดดงานมาเจอนักเรียนที่โดดเรียนอีกทีหรือเปล่าวะ <laughs> เอ้ยคุณครูนี่ใช่เสียมารยาทหรือเปล่าครับ อ๋ออาคาเนะรหัสศูนย์สามอ๋อศูนย์ศูนย์สามอืม ความรู้สึกเดจาวูอ่ะ ไม่อ๋อ อ่าฝากตัวไปก่อนใครน่าจะชนะได้เลยค่ะเดี๋ยวแล้วครับรีบไปเถอะ อืม คุณครูอาร์สึไปฝากตัวนะคะไปแล้ว เร็วกันสไนเปอร์ อาสึบอกกูไหว้แล้ว โอ้การ้องเลยเหรอ พอคุณครูอาสึมาจากร้านเกมทุกก็พบเวลาล่วงเลยมาถึงตอนเย็นแล้ว อาสึจะว่าไปคะ คุณคิดว่าอาสึกลัวเนรุนะ อ๋อภาพจำยังชัดเจน วันนี้เห็นอาสึเล่นเกมอย่างสนุกสนานเลยหรือว่าเข้าใจผิดไปเองแต่ไหนๆคลิปนั้นละถามให้ใครสงสัยมาแล้วกันค่ะคือว่า กับรุ่นพี่เนรุเคยเป็นศัตรูกันอยู่ค่ะตอนนี้พัฒนามาเป็นฝ่ายเดียวกันละฮึผมเคยว่าค่ะรุ่นพี่เนี่ยจะอ่อนข้อลง กูอ่านไม่ทันช่วยกูด้วย อ่อนข้อลงอาริสึก็ไม่เคยกลัวรุ่นพี่อีกต่อไปแล้วโอ้โห หูยพูดนั่นอีกเหรอน่าเรื่อยๆคงจะอดเอานะ ถ้าได้แต่เข้าเอาเข้าจริงอาริสึยังกลัวๆอยู่ค่ะเวลาเห็นชุดเมดของรุ่นพี่เขา แต่ยังไงตอนนี้ อืม มีสติกเกอร์ไหมอ่ะ พี่จะได้เป็นสหายอีกคนนึงสหายของเสืออาสาได้เกมคนคน แต่เสือไม่ได้ผจญภัยแต่คนจะเล่นเกมอยู่วันนี้อุตส่าห์ได้มาตอนจะชัดเชียว อ๋อเพราะนี้เดินหลบหน้าเลยรู้ว่าสิ <laughs> เว้ยนะ เอาเหอะวันนี้คุยกับเสือมากเลยอ่ะ อืม อย่างนั้นเหรอคะแล้วอะไรสึก วันนี้ผจญภัยมันเป็นไงบ้าง เห็นจากนั้นเรียนเที่ยงในมินิเนี่ยอะไรสึกมาทั้งวัน อะไรสึกใช้ชีวิตในโรงเรียนยังไง อะไรสึกได้เจอนักเรียนหลายต่อหลายคน และแต่ละคนเอ็นดูอะไรสึ คิดไปเองเปล่าเซนเซผมก็สงสัยอยู่ว่าน้องน้องเป็น เอ ไอ อาจจะอันนี้ก็ได้ ถ้าสื่อได้เปิดใจเทนที่อยากขนาดใครคงต้อง ก็คงแบบ อาเดสึ สิริคิวทอส <laughs> ก็รู้สึกก็สนุกกับประชาไทย กับคุณครูในวันนี้มากเลยค่ะถึงวันนี้จะทำ quest ที่ยูสึมอบหมายไม่เสร็จก็ตาม ในยังไงผู้กล้าผู้กล้าจะไม่ยอมแพ้กันหรอก อย่ามาเดินใกล้โลกขอร้องเดี๋ยวจะเป็นผู้กล้าฝึกหัดตั้งใจทำหลาย quest จะจะเวลสูงขึ้น ปราบรอบราชาปีศาจทุกคนให้ได้ ต้องอย่าลืมนะว่าน้อง คุณครูจะอยู่ไปจนกว่าจะมาถึงวันนั้นจะมาถึงได้หรือเปล่า อืมแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า โอ้ยละลาย <laughs> น้องเป็น เอ ไอ อ่ะดูดิ ดูเลยน้องยิ้มใสมากอะแบบ ก็จะว่า วันธรรมดาวิลเลเนียมคงดำเนินต่อไป แต่เช่นวันนี้และวันอื่นๆในอนาคต ใช่แล้วคุณครูคิดว่ามันจะเดินต่อไป To be continue ใช่ไหมครับอุปกรณ์ประหลาดหนึ่งฮึ อิหยัง โอ้โห ในวันหนึ่งคุณครูได้รับการติดต่อจากเวอริทัส หึ อ้าว ทุกคนมีเรื่องเหรอ คือว่าพวกเราค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาละ อะไรอ่ะไอ้อยากจะเป็นค้นพบประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติการของคิวอทอสเลยก็ได้ ประวัติการ เมื่อกี้เธอตื่นเต้นกันไหมเปล่าอ่ะ ถึงเธอจะค้นพบอะไรที่แปลกประหลาดแต่ฮารุพูดก็ถูกต้องมากนะคะ จากที่ดูของมาจะพบในเขตโรงเรียนมิเลเนียมโดยสถิติแล้วเป็นความเป็นได้สูงที่เราจะเจอแต่ของจุกจิกค่ะ เดี๋ยวสิมาถึงอย่างนั้นก็เถอะ ฉันขอใช้เพื่อฝันหน่อยไม่ได้ไงทุกคนบอกเองไม่ใช่หรอวะไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาจากที่ไหนก่อนอะเรื่องนั้น มากี่พูดถูก ไปเจออะไรกันมา เออ มันอธิบายด้วยคำพูดยาก มันเป็นสิ่งที่พวกฉันเพิ่งไปเจอครั้งแรกชีวิต อย่างที่มากิพูดเลย พวกฉันคิดว่ามันยากที่ตัดสินใจด้วยพูดตัวเองเลยอยากให้คุณครูมาช่วยดู งั้นเข้าเรื่องเลยคุณครูพอเวลาบ้างไหมอ่ะ อืม เอ๊ะ ต้องรีบไปดูละ มันคืออะไรวะ ห้องเราดีละคุณครูตอบตกลงแล้วได้เวลาปาร์ตี้ ฉันจะสั่งพิซซ่าตอนนี้เลย อย่างที่พูดไว้ไม่ผิด ทุกคนยังวุ่นวายเกินเหตุแล้ว อะไรวะ มันคืออย่าง ในขณะที่ก็ไปถึงหน้าห้องชมรมวิทยา อ่าเอาสิอีกแล้วค่ะ อ้าว โอ้ อืม สสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครู เอ๊ะ วันนี้คุณครูมาทำที่นี่น่ะ เออ พอดีให้มาขา มาด้วยเหรอ เออมากี่ว่ามาเจออะไรที่น่าสนุกด้วย พวกเราเลยมาดู เผื่อจะไปสร้างเกมอ่ะ อาจจะเป็นกิจกรรมสำคัญนะ ดูสื่ออาจจะมาด้วยก็ เออ ขอ ขอ ขอแค่ไอเดียครับไป แต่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 ว่าจะมาถึงลำบากใจย่อยเลย อดทนสักหน่อยสิยืมสู้ๆจะช่วยพยุงไว้ให้มันเลยค่ะ จะเป็นลมสะกดขอบใจนะทุกคน เอาล่ะเดี๋ยวเข้าไปเลยไหม อ่ะ สงสัยว่าถึงแล้วเข้ามาเลย โอ้ย อะไรอ่ะ เจออะไรกัน พวกเรามาถึงแล้ว มาพบกับสมาชิกปาร์ตี้ที่เจอเราคุณนั่นเอง มาถึงตรงเวลานะ ว่าไงเพื่อนๆชมรมพัฒนาเกมคุณครูด้วย โค้งเลย สวัสดีทุกคน ตกลงของที่ไปเจอมาใหม่คืออะไรเหรอ เออ เรื่องนั้น ใช่ อันนี้ไง เฮ้ย อะไรยื่นหุ่นยนต์หน้าตาประหลาดประหลาดให้ดู เอ๊ะ เอ อืม ในห้องวิทยามีหุ่นยนต์แบบนี้วางถึงห้าตัว หุ่นยนต์เหรอ เอ๊ะ เอ เหมือนจะคุ้นๆนะ พวกเราเจอเขาจากเขตชานเมืองของ โรงเรียนวิเลเนียมอะแถบที่อยู่ตรงนั้นก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่มีด้วยนะคุณครู บริเวณเทศกาลน่ะ น่าจะมียักษ์ยี่สิบตัว หน้าตาแบบเนี้ย เหมือนปลาหมึกยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก และถูกพัดมาชายฝั่งทะเลเลยใช่ไหมล่ะ ถึงจะดูภายนอกแล้วมันจะเหมือนหุ่นยนต์ก็เถอะ แต่ดูแปลกๆนะพวกเราที่สู่ขั้นมิเลเนียมก็ยังไม่เห็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย ดูมีเอกลักษณ์ดีนะ จะเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ได้ไหมอ่ะ มันแบบว่า รู้สึกประหวาดเกินไปเลยกันแล้วล่ะ ว้ายตกใจหมดเลยทำไมตาที่เรียบร้อยเหมือนกดรีโมทจากดูหนังตลกจะกลายเป็นหนังสยองขวัญขึ้นมาอย่างนั้นเลย มันคือหุ่นยนต์สร้างขึ้นในมิเลเนียมจริงๆหรอ สภาพมันเป็นยังไงบ้างเหรอคุณพี่ฮาเละ ยังเปิดติดอยู่ไหมอ่ะหรือว่าต้องทำอะไรหน่อยเพื่อมันใช้ได้ อะไรสึ ถ้าเป็นเรื่องนั้นผู้ฉันคงตรวจสอบกันดูแล้ว เห็นว่าพื้นผิวลำตัวไม่ได้มีรอยขีดข่วนอะไร เลยแต่คิดว่าอาจจะใช้งานได้อีกครั้งนะ แต่สุดท้ายเราก็หาอะไรไม่เจอเลย ไม่เจอเลยเหรอ ค่ะพวกฉันเปิดปุ่มเปิดทุกตัวแล้วไม่เจอปุ่มเปิดใช้งานหรือพอร์ตเชื่อมต่อโอ้ เราต่อที่ว่าเราเปิดได้ข้างในก็ไม่มีด้วย เราไม่รู้ว่ามัน ไม่ทำงานแบบนี้เพราะเป็นปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ซอฟต์แวร์เนี่ย อาจจะพังไปแล้วก็จริงก็ได้ไม่ได้สักที พวกเรามาถึงเรียกคุณครูออกมาถ้ามันเป็นวัตถุอันตรายขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากชาลี ชาลีอ้าวแต่ไม่เห็นด้วยละหมาดค่อยนาเทมากิไม่เอานะไหนๆก็ไปแล้วหรือว่าน่าสนุกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนะ อะไรสึ สิริคิวทอทำอะไรอ่ะคุณครูแล้วคิดว่าไงรู้บ้างไหม ไม่รู้เหมือนกันอะ ถ้าผิดคาดเนี่ยนึกคุณรู้ซะอีกแล้วเป็นของประหลาดวันนี้ มาลีละ ลึกลับมั้งเนาะบางทีเราหัวหน้า จีฮิโร่อาจเคาะคีย์บอร์ดสองสามครั้งแล้วหาข้อมูลในชั่วพริบตาได้นะ ถ้าไปหาคนนอนเดี๋ยวไปได้ยังไงไม่อยู่กันเนาะจะว่าไปหัวหน้าฮิมาริ ไม่ได้เจอฮิมาริมานานแล้วจนลืมไปว่าเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน อ่า มีอะไรเหรอ เฮ้ย
อะไรดีจ๊ะ
อารุสึ อารุสึเคยเห็นของพวกนี้มาก่อน อารุสึจังนี่มัน
รถรางเหรอ อ๋อมาจากหอห้าเหรอ เจอใครก็บอกนะมีร้านค้าตรงนี้นะ
เฮ้ย <laughs> กูหยิบ เอ เค ก่อนเฮ้ย เฮ้ยไฟติดละว่าไงอะ ไหนขอดูหน่อย
ไม่มีร้านลาบช่วงปิดเทอมจะยังไม่มีข้าวหมูแดง
พี่โมเมะเสียงนี้มัน เสียงเครื่องเล่นเกมที่กระเป๋าพี่หรือเปล่า ฮะ
ผัดพริกเผาพริกแกงถั่วทอดกระเทียมผัดผงกะหรี่ผัดสปาเกต
ฮะจริงด้วยฮะที่ผ่านมาไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็เปิดไม่ติดเลยเนี่ยทำไมจู่ๆติดขึ้นมา เดี๋ยวก่อนทุกคนอะไรสุดจังดูแปลกๆไป อะไรสุดเออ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  ครูถือ เอ เค พร้อมแล้ว ของฉัน เอออะไรอะไร ครูถือ เอ เค แล้วไอ้เหี้ยกูกูว่าของสำคัญของฉัน เอ เค แล้วไอ้เหี้ย กูเอาปืนเตรียมเคลื่อนไหว เตรียมละ
กล่องนะไข่ดาวไหม
เฮ้ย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 ไม่ใช่ละ กูว่าไม่ละ
โทรมาบอกเมื่อวานแล้วนะว่าเขายังไม่มา
เฮ้ยแปลกๆเว้ย เฮ้ย
ป้ายเขา
เฮ้ยว่าอะไรเนี่ยทำไมจู่ๆขยับขึ้นมา ไปทำอะไรครับเปล่านะไม่ได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวนะทุกคนระวังตัวด้วยมีอะไรแปลกๆใช่ที่สำคัญของฉัน อะไรวะ นี่มันอะไรกันนะ กูถือ เอ เค แล้ว codename เอ แอล หนึ่ง เอส เปิดใช้งานสำเร็จอุ้ย นักเรียน ระวังเริ่มการติดตั้งโปรโตคอล อะไรวะ อาทาคาซิส เฮ้ย นักเรียนวอหนึ่งและวอสองทุกคนหลบ เอาแล้วเฮียเอ้ย เออโมมิโดริ ต้องจัดการหน่อยต้องจัดการ เฮ้ยทำไมพีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกอยู่ซิริคิโวทอสก็ซิริคิโวทอสวันจันทร์ค่ำมาแหละหุ่นยนต์มันจะวากตรงไหนก็ได้อะ กูเคยดูเทอร์มิเนเตอร์กูจะ แน่นอนอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนื้อเรื่องไม่น่าใช่ย่อยๆอ่ะ โอ้ย หยิบ เอ เค เมื่อกี้หยิบ เอ เค เลย กูว่าไม่ใช่ละ รหัส เอ แอล หนึ่ง เอส เดี๋ยวนะโปรโตคอล อาณาจักรสิทธิ์ สิริคีโวทอสคีโวทอสก็คือคีโวทอสวันยังครับ โอเคนักเรียนปฏิบัติการ โอเคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ข้างหน้าสองอย่างปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
恨みはないけど覚悟して。
นั่นแหละ ยูซึ ยิงระเบิดซ้ายนั่นแหละ บัญชาการแนวรบพิเศษ
あなたの狙いは
ตายฮา
すべて把握しました。
กูรู้อยู่ฮาเล่น่าจะแรงปึ๊บแป๊บนึงรัศมี
第一段階エミッター作動開始。
ปุ้ม มีเราเลย
ドットを打つように緻密に。
ปุ๊บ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 ไม่ไหวเดี๋ยวครูยิงเจเวลินให้ เพิ่มค่าโจมตี
防除開始。
ปึ๊บ
ありがとうございます。
นั่นแหละนั่นแหละ
早く帰ってゲームしたい。
แปดหมื่น
あなたの狙いはすべて把握しました。これが創作の苦しみです。
เฮ้ยเรื่อยๆเลยเว้ย
恨みはないけど覚悟して。
เฮ้ยเรื่อยๆเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
見つけました。
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
装備を停止する。
อืมเหลือตัวเดียวแล้วอุ้ยระวัง อะไรสื่อแรงอะไรสื่อแรง
あなたの狙いは
สะกิดหน่อยลูกอุ้ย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 ไม่มีเจ็ดเจ็ดตัวโอ้โหลุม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 มันลุมมันลุม
見つけました。
รัศมีนั่นน่ะ ปุ๊บปุ๊บ อะไรสื่อ เออปึ๊บเอาไงเนี่ย ลงเลย
リトロよ。
Air strike air strike sniper ไม่รู้แหละ
恨みはないけど 覚悟して。
air strike sniper
すべて把握しました。
次のステージに移動しましょう。
ก็บอกอยู่สิริคิโวทอสก็คือสิริคิโวทอสวันยันค่ำมาแหละทุกคน พอดีกูดูหนังมาเยอะ จะรู้ สิริคิโวทอสก็คือสิริคิโวทอสวันยันค่ำอุปกรณ์ประหลาดศูนย์สอง ขี้เลยเนี่ย ต่อเลย